ดีใจมากที่ได้มา SABINA เพราะว่าติดตามบริษัทนี้มาตลอด
ดีมากเลยนะคะที่ได้เข้ามาเรียนลงทุนกล้วยๆเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้ามาเรียนเวลาที่เราจะไป ซี วี เนี่ยเราก็จะต้องไปแย่งกับนักลงทุนจำนวนมากอ่าแต่พอเราได้สมัครเรียนเนี่ยเราก็ได้ลงในกลุ่มแล้วก็ได้มาง่ายมากขึ้น
ที่สนใจหุ้น SABINA เนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่ศึกษาหุ้นโดยเรียนกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ถ่ายทอดมาก็คือเราควรจะลงทุนในสิ่งที่เรารู้จักที่สุดนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นกลุ่มเตรียมเกษียณเนาะก็สนใจในเรื่องของปันผลค่ะ
อยากมาดูประสิทธิภาพการทำงานนะครับว่าโรงงานเป็นยังไง มีการผลิตแบบไหน พนักงานเป็นยังไงบ้าง ผู้บริหารเวลาเจอตัวจริงแล้ว การตอบคำถามตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
มีโอกาสได้ลงทุนกับหุ้นนี้ด้วย ก็เลยอยากจะทำความเข้าใจอนาคตกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจแผนการตลาดนะคะ ที่จะทำให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้น ก็เป็นความน่าสนใจอันนึงที่ที่เราอยากจะมาเรียนรู้ค่ะ
พอได้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยเราพบว่าตัว SABINA เองเนี่ยยังมีในเรื่อง strategy ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอะค่ะในเรื่องของการตลาดรวมทั้งในเรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการเนี่ยทำให้เราเชื่อมั่น SABINA มากขึ้นขอบคุณเพจลงทุนกล้วยๆนะคะที่ช่วยทำให้เราได้มาเยี่ยมชมในครั้งนี้ก็เป็น community ที่ผู้ลงทุนเนี่ยมีการทำการบ้านเป็นอย่างดีเราตั้งคำถามลึกๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้อย่างมากเลยอะค่ะ
รู้จักบริษัทนี้ละเอียดมากขึ้นค่ะมากกว่าที่ศึกษาอยู่ที่บ้านพอจะคาดเดาแผนการในอนาคตของเขาได้ค่ะก็จะทำให้การประเมินหุ้นแม่นยำมากขึ้น
มีความเชื่อมั่นมากขึ้น เพราะว่าหลังจากที่สัมผัสตัวตนของผู้บริหารได้คุยกับผู้บริหารแล้วเนี่ยครับผู้บริหารมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีแรงบันดาลใจในการทำงาน มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับพนักงานในองค์กรที่ค่อนข้างดี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราไม่มา ซี วี เราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยครับ
ได้เรียนรู้มุมมองของนักลงทุน เพราะว่าก็เป็นแค่ผู้บริหารนะคะ มุมมองของผู้บริหารกับมุมมองของนักลงทุนเนี่ยก็แตกต่างกัน ก็ได้ความรู้ค่อนข้างมากค่ะ ขอบคุณเพจลงทุนกล้วยๆนะคะ ที่ทำให้พวกเรามีโอกาสได้มา Company Visit ในครั้งนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสที่จะทำ ซี วี กับบริษัทอื่นๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ